สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาเล่น Rockman 7 อีกแล้วนะครับผมหรือ Megaman 7 นะครับ เป็น Walkthrough ที่ 5 แล้วครับผมก็คือเราเหลือบอร์ดตัวสุดท้ายแล้วเนอะหลังจากที่เราผ่าน Freeze Man Cloud Man แล้วก็ Junk Man มาตามลำดับนะครับ ผมจะเล่น route ที่สั้นที่สุดนะ เพราะนั้นเนี่ย ผมทวนอีกทีนึงในการเล่น route ที่สั้นที่สุดของบอร์ด 4 ตัวแรกนะครับ คุณสามารถที่จะเล่น Freeze Man หรือ Burst Man ก่อนก็ได้นะครับ เล่นได้ทั้งคู่เนาะแต่ว่าตัว Cloud Man เนี่ยมันควรจะมีRush Surge นะครับ เพราะนั้นมันก็ควรจะผ่าน Freeze Man มาแล้ว เพราะ Rush Surge อยู่ฉาก Freeze Man นะครับ รวมถึงถ้ามี Freeze Cracker Cloud Man ก็จะมีด่านที่มี mechanic ต้องใช้ Freeze Cracker ด้วยนะครับ ส่วน Junk Man เนี่ยสำคัญเลยครับ มันบังคับให้คุณต้องผ่านทั้ง Freeze Cracker Freeze Man เอา Freeze Cracker แล้วก็ Cloud Man เอา Thunderbolt มาใช้นะครับ รวมถึง Rush Surge ด้วย เพราะนั้น Junk Man ยังไงก็ต้องเล่นหลัง 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าคุณจะเล่นแบบ route ที่สั้นที่สุดเนาะ ไม่มีทางจะเล่นก่อน 2 ตัวนี้ได้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้เหลือ Burst Man ตัวเดียวไปดูกันเลยครับ Burst Man จะเล่นตัวแรกก็ได้นะ ก็ไม่ได้มีผลอะไร สามารถเก็บของในฉากของ Burst Man ได้ทั้งหมดนะครับ บอร์ดก็ไม่ได้ยากมากนะครับ แต่ก็เสี่ยงตายอยู่ครับ เพราะว่ามีหนามในห้องบอร์ดด้วย <laughs> อ่ะ หนามกับ Rockman เป็นของแบบ ของขยาดเลยนะ โอเค Freeze Cracker กับ Thunderbolt นะครับ ผมเล่นให้ดูแล้วใน Walkthrough 4 นะฉาก Junk Man นะ เดี๋ยวผมจะใช้ Junk Shield ให้ดูละกัน อันนี้ mechanic ระเบิดธรรมดานะครับ เหลือศูนย์แล้วค่อยกระโดดหลบนะ ปึ๊บ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ Junk Shield ครับ ชื่อเป็น shield ก็จริง เป็นโล่นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ป้องกันกระสุนนะ มันคอยทำลายศัตรูครับ ซึ่งไอ เม็ดเม็ดเนี่ยมัน เราโจมตีมันได้ เพราะนั้นมันก็จะแตกอย่างนี้นะ ต้องระวังนะครับ เนี่ยปกติมันจะกระเด็นอย่างนี้นะ <laughs> ก็ลงไปธรรมดานะครับ ตรงนี้ถ้ามี Rush Jet ก็เก็บได้ครับ ผมมี Rush Jet มาแล้วเนาะสบายเลย มันจะบินเร็วนิดนึงนะ Rush Jet อะระวังนะครับ แล้วก็ตกลงไปเลยก็ได้นะหรือปึ๊บ โอ้ยแต่มีถัง E ข้างบนครับร้ายกาจมาก ไม่เป็นไรตกมาแล้วนะครับ ก็คุณก็ควรจะบินกลับไปนะครับ เพื่อเอาถัง E เนาะแต่ว่าถัง E อ่ะมันเก็บได้แค่4ถังครับ ถ้าคุณเล่นไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะแล้วคุณไม่ใช้เลยยังไงมันก็เต็มครับ เดี๋ยวคุณไปเจอที่อื่นต่อไม่ต้องกังวลนะครับ หรือน็อตที่เก็บมาสามารถไปซื้อถัง E ได้นะ ปึ๊บ ป่ะต่อ ยังไม่มีอาวุธที่ทำลายตัวนี้ได้นะ ข้ามไปก่อนครับ อันนี้ยิงทิ้งนะครับ ก็ระเบิดธรรมดา น้ำก็จะกระโดดได้สูงขึ้นนะครับ ตาม mechanic น้ำของ Rockman ทั่วๆไปเลย ปึ๊บ กระโดดไม่ขึ้นแฮะ อ่ะ มี up นะ แต่ว่าผมคงไม่ไปเก็บแล้วแหละ เสี่ยงตาย เดี๋ยวคลิปผมยาวเกินเหตุไม่ใช่อะไร <laughs> อ้อยโดนยิง ซึ่งเมื่อกี้ก็ลัดเจ็ตข้ามไปได้นะครับ ตรงนี้ก็เดินข้ามไปได้เลยไม่ตกเลยเหวนะ ตรงนี้น้ำทั้งหมดแล้วนะครับ มันจะกระโดดสูงระวังชนหนามเด้อ เนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ Junk Shield ให้ดูนะ Junk Shield มันไม่ได้กันกระสุนแบบ เดี๋ยวนะ ใช่เปล่าวะ โอ้ย ยิงใหม่ดิ เนี่ยโดนนะครับ Junk Shield ของภาคนี้มันไม่ใช่ barrier เหมือนภาคอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่น barrier ภาคอื่นอ่ะมันกันกระสุนให้เราเนาะแต่ภาคนี้มันคือเป็น barrier ไว้โจมตีระยะประชิดครับ ให้คิดอย่างนั้น แล้วก็โจมตีได้หลายฮิตครับก่อนที่มันจะแตกอ่ะ เพราะนั้นให้คิดใหม่นะครับ มันไม่ได้เอาไว้เป็น barrier ป้องกันนะครับ ต่อให้ดรไลท์เมื่อกี้ในคลิป Walk to 4 จะพูดว่าป้องกันการโจมตีอ่ะแต่มันไม่ใช่อย่างที่เราเข้าใจเลยครับ <laughs> ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าเล่น Buster นะครับ จะอึดมาก แต่เรามีอาวุธแล้วเนาะ ก็ใช้ได้ครับ นี่ แต่ก็จะเปลืองหน่อยนะ ผมก็ใช้ให้ดูนะครับ น่าจะมี2ตัว ถ้าผมจำไม่ผิดอีกตัวเดี๋ยวผมใช้ปืนธรรมดาก็ได้นะ มันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆ หลบหนามนะครับ ระวังให้ดี หลบระเบิดนะครับ ก็ไม่ต้องไปยิงมันนะครับ อันนี้จะเก็บก็ได้นะ แต่ระวังชนนะครับ ผมจะเก็บ Junk Shield ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวมันก็จะลอยกลับขึ้นไปนะครับ Burst นี่แปลว่าระเบิดนะครับ บอร์ดที่จะใช้ระเบิดเต็มไปหมด ฉากนี้เลยมีระเบิดเต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้ต้องให้น้ำมันลึกสุดนะ ถึงจะค่อยไปนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูแล้วกัน จริงๆ ถ้ามีรัดเจ็ตก็บินข้ามไปเลยครับ หรือจะกระโดดเอาก็ได้แต่มันเสียวเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะไปให้เบาโดยธรรมดาก็คือรอน้ำขึ้นสูงสุดแล้วค่อยไปนะครับ ก็จะปลอดภัยปึ๊บ อันนี้ก็รอน้ำดันขึ้นไปครับ หรือใช้รัดคอยก็ได้ นี่เรายังไม่เจอไอเทมเลยเนี่ย <laughs> เป็นบล็อกล่องหนครับ แต่ว่าด้วยความที่ Rockman มันตัวใหญ่ครับบล็อกมันก็เลยตัวใหญ่ mechanic ของบล็อกก็เลยไม่ได้ซับซ้อนมากครับ ไม่รู้เป็นข้อดีหรือเปล่า เป็นข้อดีแหละ <laughs> ซึ่งผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะเดี๋ยวลองดูนะ ตรงนี้น่าจะมีบล็อกอย่างนี้ครับปึ๊บกระโดดไปธรรมดาครับ คือ mechanic บล็อกมันง่ายมาก เพราะว่า Rockman ตัวใหญ่ครับพูดตามตรง ถ้าเป็น Rockman Famicom อ่ะบล็อกมันจะถี่ยิบเลยนะ เพราะว่า Rockman ตัวเล็กนิดเดียวนะครับปึ๊บ โดยรวมก็ยังง่ายอยู่นะ ตรงนี้มี R plate นะครับ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ เก็บง่ายมากนะครับ ไม่ต้องมีไอเทมอะไรเลย ฉากนี้มี R plate ชิ้นเดียวเลยครับ ถ้าคุณไม่นับไอเทม เอ้ย ถ้านับเป็นไอเทมที่สำคัญนะครับ มี R plate ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็มีถัง E ให้เก็บเมื่อกี้แหละ ถ้าเกิดว่าจะนับเป็นไอเทมสำคัญด้วยก็ได้นะครับ เก็บฟรีๆ โดยที่คุณไม่ต้องเสียน็อตเนาะ เพราะนั้นก็เลยสามารถลงตัวแรกได้นะครับ ตรงนี้ก็เล่นใจเย็นๆนิดนึงนะครับ จะโดนหนามได้จะโดนเมทัลยิงแล้วก็ ข้ามหนามไปเลยก็ได้นะ ถ้าใจร้อนนะ แต่ผมไม่ใจร้อนนะ <laughs> ค่อยๆไปนะครับ ตรงนี้ถ้าเล่นธรรมดาก็ต้องรอให้ยิงระเบิดก่อนนะ แล้วเราก็รอตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามไปไม่ทันเด้อ ใจเย็นๆนะครับ <laughs> ในห้องบอร์ดมีหนามด้วยนะครับ เพราะนั้นเอาจริง Burst Man จะยากแค่ในห้องบอร์ดนี่แหละ มีหนาม ถึงแล้วนะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราได้ R plate มาแล้วเนาะ R U S H ครับ ครบแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นอะไรนะครับ มันจะกลายเป็น S adapter ครับผม Super Adapter นะครับ สามารถที่จะยิงกระสุนได้ แต่เราจะกดสไลด์ในร่างนี้ไม่ได้ครับ กด A 1 ครั้ง กด A อีกครั้งจะบินนะครับ ช่วยในการเคลื่อนที่ข้ามเหวต่างๆ ได้ สำคัญมากนะชุดนี้ ใช้บ่อยนะครับ Charge Shot จะเป็นยิงหมัดสั้นๆครับ เดี๋ยวจะมีอัปเกรดหมัดได้จะบอกอีกทีนะ หมัดนี้แรงครับผม แรงกว่า Charge Shot นิดหน่อย สามารถใช้เล่นกับบอร์ดได้นะ โอเค ปื๊ดมาเลยครับ Burst Man Burst Man เนี่ย จริงๆแล้วด้วย mechanic ของการที่มีบอร์ด 4 ตัวปกติอะถ้าเพื่อนๆเล่น Rockman นะ เพื่อนๆก็จะทราบอยู่แล้วว่าบอร์ดทั้ง 8 ตัวมันจะแพ้อาวุธวนกันไปวนกันมาถูกไหมครับ แล้วเอาจริงๆแล้วมันจะมีบอร์ด 4 ตัวเนี่ย ถ้าเกิดให้วนไปวนมาแบบนั้นนะมันจะมีบอร์ดตัวหนึ่งครับ ที่ไม่แพ้อาวุธใดเลยถูกไหม แต่จริงๆแล้วมันใส่ mechanic มาให้วนแล้วครับ Burst Man เนี่ยจะแพ้ Freeze Cracker ด้วย เดี๋ยวผมใช้ให้ดู 1 ครั้งนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณผ่าน Freeze Man มาแล้ว เอามาใช้เป็นอาวุธแพ้ของ Burst Man ได้ครับ ปื๊ด ยิงเลยนี่ครับ จะถือว่าแพ้นะ มันจะเสียเลือดเยอะมากนะครับ โอเค ผมใช้ให้ดูแค่นี้เนาะ ตรงนี้ก็ยิงธรรมดาไปเลยครับ หรือจะ charge shot ก็ได้ ถ้าเพื่อนๆชาร์จแล้วเคลื่อนไหวได้ดีนะ ยิงมันเลย ไอ้ลูกกลมๆเนี่ยอย่าไปโดนนะครับ โดนแล้วเหนื่อยครับ ไอ้ฟองๆนี่ก็ถ้าโดนแล้วมันจะเด้งดีดกลับถอยหลังนะครับ ควรจะยิงทิ้งเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยวผมชนให้ดูมันจะเด้งกลับอย่างนี้นะครับ ยิง ยิงครับ ยิงให้แตกครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมลองไอ้นี่ให้ดูนะ ต้องยิงรัวๆครับ เพราะว่ามันจะดันตัวเองให้ขึ้นไปโดนหนามนะครับ แต่ผมจะไม่ <laughs> คือมันเสียวมากเลยนะ เพราะนั้นระวังให้ดีเพื่อนๆ ถ้าโดนแล้วอ่ะยิงรัวๆอย่างเดียวครับ อย่า charge shot มันไม่ทันใจไม่ทันการนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายครับ เพราะว่า ถ้าคุณไม่โดน mechanic ใด ๆ มันเลยนะครับแทบเลือดไม่ลดเลยอะ step ก็มีแค่นี้ครับ ใช้ Freeze Cracker ก็หลบวิธีหลบก็เหมือนกันครับ แค่ไม่ต้องชาร์จแค่นั้นเอง เหลือขีดเดียวแล้ว ก็ยิงเข้าไปเลยครับ จบครับ Burst Man ง่าย 4 ตัว คือที่ผมพูดว่า Freeze Man เล่นแล้วมันสุดๆอ่ะ ก็จริงเลยนะ คุณไปดูคลิป Walk to 1 นะครับ ตอนผมสู้กับ Freeze Man ผมแทบไม่หยุดการเคลื่อนไหวเลยนะ <laughs> มันวิ่งกันมันมาก ตัวอื่นก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆ สีส้มครับ Danger Wrap ครับผมอ่านว่า Wrap นะครับ Fire out a bomb encased a bubble doesn't it นะครับ ก็คือปล่อยระเบิดใน bubble นะครับ แต่คุณยังสามารถที่จะใช้ encase other thing beside bomb ผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะ แต่ว่าเดี๋ยวใช้ให้ดูนะครับ โอเค you get danger wrap นะครับ danger wrap นี่เอาไว้สำหรับสู้กับ Clownman นะครับทำให้บอร์ดง่าย แบบ ซุปเปอร์ง่ายนะครับ เดี๋ยวดูเว็บ password กันนะครับ โอเค หลังจากจบบอร์ด 4 ตัวครับ ผมจะมีเรื่องราวโผล่ออกมาครับ ผมเป็นช่วงกลางเกมนะครับ Welcome home ครับ <laughs> ดีต้อนรับกลับบ้านเมกาแมนจัดการจะหมดแล้วเนาะ คุณคิดยังไงเกี่ยวกับ base นะครับ จริง ๆ แล้ว <laughs> อ่านบาสเนี่ย จริง ๆ แล้วเพื่อนผมที่เก่งภาษาอังกฤษก็จะตบกระบาลผมครับ แล้วบอกว่าจริงๆแล้วมันอ่าน base เว้ย <laughs> นะครับ ดร.ไรท์ไม่ได้เชื่อว่าเบสจะเป็นศัตรูกับล็อกแมนนะครับ ก็พูดแค่นี้ เบสที่ว่าก็คือเครื่องเล่นเบสเลยนะครับ ที่แบบอยู่ในวงล็อกกันนะฮะ ดร.ไลท์บอกว่าวิลลี่โจมตี Robot Museum ครับ พิพิธภัณฑ์หุ่นยนต์นะครับ คุณต้องรีบไปแล้วแหละล็อกแมน ปึ้ง เอามาต่อเลยแหละครับเนี่ย งั้นผมค้างไว้แค่นี้ก่อนนะ หรือเล่นไปเลยดีเล่นไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันสั้นๆเนาะ ไม่ต้องไปตัดคลิปเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นฉากครึ่งกลางนะครับ Snake Man ครับภาค 3 แล้วก็เพลงของฉากนี้นะครับ มันจะเป็นเพลงรวมฮิตนิดหนึ่งข้างหลังเป็น Plant Man ภาค 6 นะครับ ตรงนี้ Blizzard Man ภาค 6 นะครับ เดี๋ยวลองให้เพลงเล่นไปเรื่อยๆนะ ตื้อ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 ตรงนี้เพลง Snake Man ครับตื้อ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 เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มานะ ข้างหลังมี Flame Man อีกตัวนะครับ ภาค 6 เหมือนกัน ตื้อตื้อ ตื้อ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  ผมกำลังนึกอยู่นะ ว่าเพลงนี้เพลงของภาคอะไรตื้อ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  ผมจำไม่ได้วะอ่ะ Pharaoh Man ครับภาค 4 Heat Man ภาค 2 นะครับ เดี๋ยวผมไปหาคำตอบมาให้ <laughs> บอร์ดฉากนี้เป็นอะไรนะครับ Skull Man ภาค 4 Ring Man ภาค 4 ครับ Gut Man ภาค 1 ครับ เป็นกิมมิคให้เราพอได้คิดถึงนะครับดร.เวลี่กับชามบะหมี่ของเขา จริงบอร์ดพวกนี้ถ้าเกิดเป็นไซส์แบบ Rockman 7 ก็น่าสนุกเหมือนกันนะ บอร์ดคือปีเอโร่ครับ ตัวนี้ยิงหัวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ไม่แพ้อาวุธใดๆนะครับ เขาบอกว่ามันแพ้ Thunder Strike นะ แต่ว่าก็ใช้ยากครับ Thunder Strike เนี่ยให้ยิงตอนที่หลุดจากหัวแล้วจะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมมาลองดูกัน แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็น Thunder Strike เพราะมันยิงหัวยากครับ Thunderbolt เนาะ เนี่ยก็จะช่วยให้ยิงง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยยิงโดนยากมากนะครับ เพราะว่า Thunder Strike มันมีจังหวะนี่นิดนึงครับ มันมีจังหวะปล่อยช้าๆ ไม่เหมือน Buster นะ เพราะนั้นคุณเล่นตามถนัดได้เลย ถ้าคุณถนัด Buster คุณใช้ Buster ก็ได้ครับ โอ้ยสไลด์ผิดทางครับ โดนไป2ที โอ้ ไม่น่าเลย มันก็ทำอยู่แค่นี้ครับ ถือว่าไม่ยากนะครับ ปึ๊บ โอ้ เรียบร้อยครับ ปึ้งปีเอโร่นะฮะ ดื้ออ๋อผมนึกออกแล้ว ไอท่อนดื้อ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 คือเพลงกัตแมนครับ ไปฟังได้เลยของภาคหนึ่ง นี่ผม geek มากเลยนะ รู้เพลงหมดเลย <laughs> คือมันสมัยก่อนที่ผม อยู่ประถมอะครับ ผมเล่น Rockman เยอะมากจริงแล้วผมจำเพลงได้ นะครับ มีหุ่นเพิ่มมาอีก 4 ตัวครับ ไปโจมตีอยู่กลางเมืองครับ บอกให้ Rockman รีบไปครับ โอเค Walk through 4 จะรวมทั้งเรื่องของบอร์ดตัวสุดท้ายของ 4 ตัวแรกคือ Burst Man นะครับ แล้วก็รวมถึงฉากพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ โอเค เอ้ย นี่มัน Walk through 4 หรือ 5 แล้ว 5 นะครับ Walk through 5 นะ ผมพูดผิดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู Walk through 6 นะครับ รอบต่อไปนะครับ กับบอร์ดอีก 4 ตัวที่เหลือครับ ว่าเส้นทางที่สั้นที่สุดในการเล่นบอร์ด 4 ตัวที่เหลือนะครับ จะต้องเล่นตัวไหนก่อนหลังนะครับ เพื่อนๆ คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไว้พบกันครับ